คุณผู้ชมหลายท่านทักทายสวัสดีกันมานะครับผ่านทางไลฟ์ใน Facebook ก็สวัสดีปีใหม่ไทยกับทุกๆท่านด้วยนะครับใครอยู่พื้นที่ไหนบรรยากาศการเฉลิมฉลองเป็นอย่างไรแชร์มาได้นะครับแสดงความคิดเห็นกันมาได้และเห็นเราสองคนใส่ชุดไทยแบบนี้
ใช่ค่ะ อืม
สงกรานต์ปีนี้อยากจะให้ช่วยกันนะครับว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยอาจจะถ้ามีโอกาสได้แต่งไทยแบบนี้ก็จะเป็นอดีถ่ายรูปสวยไปตามสถานที่ต่างๆก็จะงดงาม
ค่ะ ค่ะ ใช
หรือ่ว่าถ้ายังไม่อยากแต่งไทยขนาดนี้เสื้อลายดอกก็เป็นสีสันที่ดีเหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะ
ช่วยกันปลุกบรรยากาศของการเป็นสงกรานต์ให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยด้วยนะคะ
ใช่ครับถ้าเกิดปีนี้เนี่ยเห็นชาวต่างชาติเชื่อมั่นว่านอกจากเสื้อลายดอกแล้วกางเกงช้างก็มาเหมือนกัน
อืม มา
จะกลายเป็นเครื่องแบบของการเล่นสงกรานต์ในปีนี้เลยแต่ว่ากางเกงช้างเนี่ยหลายๆตัวอาจจะบางหน่อยก็ยังไงก็ดูกันให้ดีๆป้องกันกันสักนิดหนึ่งนะครับ
<laughs> ใช่ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศในพื้นที่ภูมิภาคบ้างดีกว่านะครับเดี๋ยวจะพาไปดูที่ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานเดี๋ยวเราจะบอกก่อนว่าตอนนี้เขาคึกคักกันแล้วเช่นกันนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้เลยอย่างที่จังหวัดลำปางเองก็มีประเพณีแห่สลุงหลวงและขบวนน้ำทิพย์สิบสามอำเภอนะครับขณะที่ทางฝั่งอีสานเองจังหวัดขอนแก่นเขาก็จัดงานสุดยอดสงกรานต์อีสานเทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียวนะครับประเติมกันด้วยกิจกรรมรำวงย้อนยุคที่สร้างความสนุกสนานให้กับผู้ร่วมงานและก็อีกจุดหนึ่งที่เป็นจังหวัดใหญ่ๆอย่างที่เชียงใหม่ก็มีบรรยากาศภายในวัดต่างๆซึ่งเขาก็ตกแต่งด้วยตุงล้านนารับป๋าเวณีปีใหม่เมืองด้วยนะครับ สำหรับกิจกรรมวันสงกรานต์ปีใหม่เมืองเชียงใหม่นะครับเมื่อวานนี้เขาก็เริ่มด้วยขบวนแห่อัญเชิญนมัสการพระพุทธสิหิงค์ไหว้สาจุ่มสรีน้ำทิพย์ปีใหม่เมืองในกิจกรรมน้ำทิพย์ปีใหม่เมืองเจียงใหม่นะครับซึ่งก็เคลื่อนขบวนตั้งแต่ข่วงอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ผ่านสี่แยกกลางเวียงเข้าสู่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารนะครับพอเมื่อขบวนเคลื่อนถึงประรำพิธีก็ได้มีการแสดงชุดถวายน้ำทิพย์พระพุทธสิหิงค์มหามิ่งมงคล ขณะที่บรรยากาศภายในวัดก็ได้มีการตกแต่งด้วยตุงล้านนานะครับเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศในช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือว่างานประเวณีปีใหม่เมืองนะครับซึ่งก็จะมีทั้งตุงไส้หมูตุงสิบสองราศีที่เขาจะใช้ในการอธิษฐานก่อนที่จะนำไปเสียบไว้บนเจดีย์ทรายนะครับแล้วก็ยังมีประชาชนที่เขาทยอยเดินทางเข้ามาทำบุญสะเดาะเคราะห์แล้วก็ฟังธรรมกันอย่างต่อเนื่องด้วยครับ และในวันนี้นะครับวันที่ สิบสาม เมษายนนี้ก็จะมีการอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ขึ้นประดิษฐานบนรถบุษบกออกแห่ให้พุทธศาสนิกชนชาวเชียงใหม่ได้ส่งน้ำสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงเทศกาลสงกรานต์กันด้วยครับ
ส่วนนี้นะคะเป็นภาพบรรยากาศเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะที่เทศบาลนครขอนแก่นได้เนรมิตพื้นที่ด้านหน้าอาคารป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยให้เป็นพื้นที่จัดกิจกรรมรำวงย้อนยุคแล้วก็เป็นวันแรกในการจัดกิจกรรมในงานสุดยอดสงกรานต์อีสานเทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียวโดยนางรำย้อนยุคจากชุมชนต่างๆค่ะก็มาร่วมงานกันในชุดสีสันเต็มยศสวยงามทีเดียวนะคะมาร่วมกันสร้างสีสันในบทเพลงสามช่าและหมอลำพื้นหมอลำพื้นเมืองกันอย่างสนุกสนานครื้นเครงค่ะ ขณะที่นักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ ที่เข้ามาในพื้นที่ต่างก็ชื่นชอบเป็นอย่างมากค่ะ โดยเฉพาะออกการออกสเต็ปของนักร้องจากชุมชน ที่ร้องเล่นเต้นรำแดนกันกระจายนะคะ ทั้งร้องทั้งเต้นสนุกเกินกว่าสาวรำวงค่ะ
อ่าหลายๆคนนี่เต้นเข้าจังหวะกันสุดพลังทีเดียวนะครับ อัดอั้นกันมาหลายปีนะปีนี้ สำหรับกิจกรรมในปีนี้นะครับนอกจากที่บริเวณจุดใหญ่ๆอย่างที่ถนนข้าวเหนียวแล้วก็ศาลหลักเมืองขอนแก่นแล้วนะครับที่สองจุดนี้นะเขาจะมุ่งเน้นไปในเรื่องของการส่งเสริมทนุบำรุงพระศาสนา วัฒนธรรมประเพณีการแสดงออกถึงวัฒนธรรมประเพณีที่ร่วมสมัย ยังมีอีกจุดหนึ่งนะครับที่ขอนแก่นก็คือบึงแก่นนครที่เขาจะเน้นกิจกรรมการละเล่น
อืม
และก็การแสดงที่มีความเป็นพื้นบ้านวิถีอีสาน และก็ยังมีกิจกรรมวันข้าวเหนียวครอบครัวเดียวกัน การเล่น Human Wave นะครับหรือว่าคลื่นมนุษย์ที่ปกติเนี่ยเป็นของดังของถนนข้าวเหนียวเลย เขาทำกันตั้งแต่หัวถนนยันท้ายถนนเลยนะ
อืม
คนเป็นหมื่นๆแสนๆคนนะครับ
ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นคลื่นมนุษย์ไร้แอลกอฮอล์เขาบอกว่าปีนี้มี return ด้วยนะครับใครที่อยู่ใกล้ๆขอนแก่นหรือว่าอยู่ขอนแก่นอยู่แล้ว
อืม
อย่าลืมไปร่วมสนุกกันได้นะครับ
ค่ะ